สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี รถแห่สายจวดออนทัวร์ครับ สวัสดีวันพายุน่าจะเข้าอีกรอบนะครับผม เพราะว่าครึม ลมหนาววีวีนะครับพี่น้องครับ อยู่กับบรรยากาศ อยู่ชั้นสองของบ้านผมเองครับ ต่อเติมขึ้นมา มาเอาไว้นอนหนาหนาวนะครับเนาะ ต่อเติมขึ้นมานะครับ บรรยากาศข้างหลัง เป็นทุ่งนานะครับเนาะเขียวๆ เมื่อนี้ครับพี่น้องครับเมื่อว่าไรมันเจ็บคอ นี่ครับไปไปตลาดครับไปพ้อกุ้ง กุ้งขาวนะครับเนาะโอ้คืออยากก็สิหวานสดๆ ก็เลย มาเฮ็ดเมนูให้พี่น้องเขาเบิ่งครับ นั่นก็คือ ตำแตงกุ้งสดนะครับเนาะพี่น้องครับนี่ครับเดี๋ยวมากินให้เบิ่งครับพี่น้อง สูตร ข้อยเสียกนะครับเด้อนี่ครับกระปู กุ้งนะครับตัวใหญ่ๆนะครับ ตำบักแตงกุ้งสดพี่น้อง นี่โอ้ มามากินครับพี่น้องครับบ่อะไรมันเจ็บคอ คำแรกแหกหมานครับ นี่ครับ นี่ครับนี่ อืมโอ้ อืม แต่การ มา เขาท่าเมื่อเคยกินเทื่อเลย เคยกินแต่ ส้มตำกุ้งสดส้มตำทะเลอะไรวะ เลยมาลองเบิ่งครับ ตำแตงกุ้งสดครับพี่น้องครับ ผักนะครับ มะระขี้นกนะครับเนาะเขือ ผักข้างเคียงผักซี่ผักหอมปีนะครับเนาะถั่วผู้ครับมา นี่ครับพี่น้องครับ อืมอืม อืม อืม หวานจ่อยๆ เอาบ่ เข้ากันบ่มันขมเนี่ย อืม อีโป เผ็ดถึงใจครับพี่น้องครับเผ็ด ขอท่าไว้ครับพี่น้องครับตำบักแตงกุ้งสด <coughs> ครั้งแรกเลยครับเนี่ยครับจึง เฮ็ดกิน คือร้านที่เสียบเสียบไปดี อืม อืม แซ่บหวานจ้อยๆ ลองกินเบิ้งครับพี่น้อง เผ็ด บรรยากาศ ข้างหลังของปลาเขาตรงหน้าครับ ได้บรรยากาศครับพี่น้อง กินไป ลมพัดวีวี อืม สุดยอด กินผู้เดียวครับพี่น้อง สาธิตบุยู สาธิตไปเฝ้าเล่นมาครับ เห็นงานซอยหลวงพี่ ผมบ่ได้ไปกะ กินเสร็จแล้วครับ อืม บรรยากาศเลย ก่อท่าปันเรือ สุดยอดปันผักบุ้ง บอกคำเดียวครับพี่น้องครับ จวดดีดี เสียงมอไซค์ ตำแตงกุ้งสด อยากให้นั่งเฮ็ดดินโดดพี่น้อง ตายไปบ่ได้กินเด้ เมื่อได้กับ รักติดตัวหน่อย เคยไปสั้นเราอะเนาะ หรือมากินมัน ไปที่ชอบที่ชอบนะผมว่า มันย่ำอยู่ก็บ่ให้ไป ย่ำตายก็ให้ไป ที่ชอบที่ชอบ สันว่า อืม นะครับกุ้งใหญ่ๆนะ น้ำหมึกแดง หอม ผักเพียง โอ้ น้ำหย่อยข้างเลยวะ กินให้ออกเสียงครับพี่น้องครับมันจังแซ่บ อืม บอกเลยว่า สุดยอดอีดี นี่กระปูครับ อืม มันจ่อยๆใช่กัน ครับกุ้งครับ แซ่บครับพี่น้องครับมีโอกาสก็ ลองมั้งครับเมนูนี้ครับ ตำแตงกุ้งสดนะครับเนาะ เขากันปลาเรือครับ สุดยอดปันมะพร้าวนะครับเนาะ เผ็ดเล็กน้อยครับพี่น้องครับจังแซ่บ คลิปนี้ก็ นี่นะครับ ไม่กินให้เบิ้งก็ซื้อดอก แนะนำเมนูเด็ดครับ ตำแตงกุ้งสดนะครับอย่าลืม ผักขางเคียงก็หอมหอม สุดยอด เผ็ดกับเผ็ดแซ่บกับแซ่บพี่น้อง นะคำสุดท้ายครับก่อนอำลาพาจากกันไป อืม มาเดียกนัวๆครับ อืม ตำแตงกุ้งสดก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย หวาน รสชาติ รับตารสชาติมันครับ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ซ้ำนี่นะครับ อย่าลืมติดตามนะครับสองรถเนี่ย กดกระดิ่งกด subscribe ไม่มากวดน้ำนะครับเด้อ ได้ถ่ายคลิปตลกตลก ถ่ายคลิปตลกถ่ายคลิปการกิน เขาป่าการไปเที่ยวนะครับมามีทุกรสชาติครับสองนี่ครับ อาจจะมีเพลงฟังน้ำนะครับเนาะอนาคต สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับยินดีไม่แห้งสุภูสุขคนระดับไปด้วยสาธุบ๊ายบายจวด